นะครับ ก็จะมาอธิบายตรงจุดนี้ให้ฟังนะว่า สังเกตดูนะครับว่าปลายเชือกตัวเนี้ย มันยังไม่ได้ถูกตัดทิ้งนะ วิธีตัดเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะตัดเชือกตัวนี้นะสิ่งสำคัญเลยเนี่ย เราจะต้อง เย็บขึ้นมาให้มันได้สักประมาณ3รอบนะ3 ถึง 4รอบนะครับเมื่อเราเย็บขึ้นมาแล้วเนี่ยวิธีตัดเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะตัดให้เราจับแน่นแล้วก็ดึง เนี่ยครับดึงให้มันแน่นๆนะ เมื่อเราดึงแน่นแล้วเนี่ยมันจะรัดเข้ากับตัวสร้อยแบบนี้นะครับสังเกตดูเนี่ยมันจะรัดเข้านะ ทีนี้นะครับให้เราตัด วิธีตัดเนี่ยตัดให้มันสุดแบบนี้นะครับเนี่ย ตัดให้มันสุดแบบนี้แล้วเราก็ แทงเข็มเนี่ย เย็บ เนี่ยนะครับเราจะเย็บทับแบบนี้ไปจนกว่ามันจะสุดตรงนี้เลยนะลองทำดูนะครับ